เปลี่ยนแคนลูก เปลี่ยนแคน เพราะว่าแจ่มนภาบ่อยากให้พี่น้องถ่าโดน มื้อนี้สถานที่เฮาบ่อำนวยปานใดนะคะ เพราะว่าบันไดขึ้นบันไดลงนี่ต้องมารอคิวกันขึ้นลงซะก่อน มันช้า ปกติพี่สมานต้องลงไปซะก่อน แจ่มนภาขึ้นมาฉากใหม่ แต่ว่ามื้อนี้แจ่มนภาบ่ถ่าโดนค่ะ ย้านพี่น้องถ่าโดน แม่น ฉากนี้แจ่มนภาสิเข้าเรื่องนะคะ เข้าเรื่อง เอาล่ะ จั่งมาฟังเด้อเจ้าคุณพ่อศรัทธา มื้อนี้แจ่มนภารับหน้าที่เลขาของท่านนายก บ่ได้เป็นตัวโจกหรือตัวชูโรง เอิ้นตามจิตประสงค์เมียรองของท่าน พวกคนฟังก็ลองคิดลองอ่านตามเหตุตามผล ในเรื่องนี้เป็นเฉพาะบุคคล บ่ได้สบประมาท บ่ได้พิงได้พาดดอกชีวิตของไผ สมมุตินามกันไปนี่เพื่อความม่วนซื่น ผู้ลางคนนี่ก็อย่าฟ้าวตื่นตีโพยตีพาย ธรรมดาหญิงชายแสนปั้นมาคู่ ต้องมีการสมสู่สืบสายหลายพัน บังเอิญชีวิตฉันมองมุมโลกแคบ ก็เลยเป็นบทแบบที่บ่ควรกัน ใส่หน้าที่การงานบังตาพาเปิ้น ตกลงเอาผัวเพิ่นเป็นคู่เคียงขเนย มูลปัญหาก็เลยพากันนำยอง นอนบ่ไปตามห้อง ฮีตเก่าคองหลัง อีแม่เอ๋ย ไปทางใดคนซังสายตายามเหยียด ว่าฉันไปบังเบียดยากแยงผัวคนแต่งซื้อรถยนต์ก็สงสัยเงินงบ บอกเป็นการสมคบนายกเลขา สารพันปัญหา สารพันปัญหาตามมาบ่ขาด ผู้เมียใหญ่ประกาศเปิดศึกศักดิ์ศรี บอกเรื่องสามีไผดีไผอยู่ บอกว่าบ่ได้คู่บ่ยิงกะไซ มันต้องมีการตายสังเวยความเดือด มันจะต้องเอาเลือดมาล้างหอยหมา ถ้าบ่ฮ้างบ่ปาลาไล่ไปก่อน ส่วนทางฉันนี่ก็บ่ได้ย้อนได้ย้านได้กลัว ลงมาได้เสียตัวให้เขาล้มลูบ สิมาเลือกสรุปเอาแบบฉับพลัน ก็ต้องได้เจอกันไผมันสิเก่ง ยายนางเอ๋ย เจ้าบ่ต้องมาเบ่งท่าคู่คู่ตี คันเว้าขึ้นมีแต่สิไล่หนีฝันไปอยู่บ่ คันฉันบ่กะดอไผสิมักผัวคน คันไผซ่ากะโซนคนมายาคู่ สิให้ลูกเลี้ยลูหนีคือหมู่ปลาซิว กับคำขู่ชิวชิวแล้วตกใจสะเดิด คันบ่อิ่มบ่เปิดจ้างได้กะบ่หันผัวเขากะผัวฉันคือกันละแม่นบ่ มื้อนี้แจ่มนภาได้นัดกับท่านนายกสมาน เพิ่นว่านัดไปเที่ยวช้อปปิ้ง ซื้อสิ่งซื้อของ ซื้อทองซื้อหยองให้จัก 10 บาท 20 บาท ทองแฮงกำลังขึ้นราคา มื้อนี้แจ่มนภาสิไปตามนัดซะก่อนสั่นตัวอีแม่ เป็นเลขาเพิ่น ท่านนายกสั่งจั่งใดก็ต้องไปจั่งสั่นเนาะพ่อเนาะ เอาละ สิเป็นลำกลอนลูก เป็นลำกลอนมัน เป็นลำกลอนมักผัวเขาเด้อลูกเด้อ ละแม่นว่า